ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ คนนครปฐมนะคะ คนนครปฐมเรามาทำทำมาหากินที่เกาะล้านนะคะ มาเปิด รีสอร์ทเช่ารีสอร์ททำนะคะณดาเกาะล้านรีสอร์ท ก็ถ้ายังไงมีโอกาสมีอะไรบอกต่อ มาพักที่เราได้นะคะ ของเราไม่แพงนะคะ คุยกันได้ค่ะ เราก็จะตั้งราคาไว้ ที่โฆษณาไว้ก็คือราคาเริ่มต้นนะคะ ที่พันสามก็แล้วแต่เทศกาลแล้ว เราคุยกันได้ค่ะ เจ้าของรีสอร์ทใจดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็มีห้องว่างก็มีแขกเข้ามาวันนี้ ประมาณ สามสี่ ห้องนะคะ อ๋อนี่ฝั่งตรงข้ามเราก็คือ สถานีอนามัยบ้านเกาะล้านนะคะ ดีงามมากๆเลยค่ะ ติดกับสถานีอนามัย ไม่ต้องกลัวนะคะ ความปลอดภัยไว้ใจได้ เนี่ยนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศ ช่วงค่ำคืนของณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ ฝากณดาเกาะล้านรีสอร์ท ไว้ด้วยนะคะ มีโอกาสก็แวะ ถ้ามีโอกาสได้แวะมาเที่ยวฝั่งชลบุรีนะคะ ข้ามเกาะมา นึกถึงณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ ทักทาย มาได้นะคะ ว่าจะเข้ามาพัก ลดได้ไหมคนนครปฐมเหมือนกันนู่นนี่นั่นคุยกันได้นะคะ เราใจดีนะคะ เราใจดี คุยกันได้ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็ อันนี้นะคะ ก็เจ้าของรีสอร์ทนะคะ พูดเพราะๆพูดเพราะๆพูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆค่ะ ฝากณดารีสอร์ทค่ะ มีคนดูอยู่นะ เดี๋ยวสิ แอม ฝากฝากมีคนดูเยอะ สวัสดีด้วย สวัสดีพูดเพราะๆพูดเพราะๆค่ะ
ณดารีสอร์ทนะคะ
เอาบอกด้วย อ้าวทำไมอ่ะ เราก็โสดอันนี้ อันนี้รองประธานบริษัทนะคะ อันนี้รองประธานก็จะดูชุดอย่างเดียวอะค่ะ ใส่ไม่ทันแล้วค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็หน้าโหดนะคะ อยู่ในโหมดคิตตี้ อันนี้ก็เจ้าของนะคะ อันนี้เจ้าของนะคะ หน้าโหดแต่ใจดีนะคะ อ้าวเจ้าของเจ้าของฝากดาดาก่อนละรีสอร์ท
ขอนะขอแล้วนะครับ
<laughs> อ้าวนี่คนดูเยอะนะเนี่ยทำเป็นนี่ไป
นู่นนู่นนู่นเจ้าของนู่นเจ้าของ
วันนี้วันนี้กูบอกเลยว่ากูไลฟ์นี่กูทำมาหากินนะอันนี้ อันนี้นะคะพี่ทรนะคะผู้ชักพาเข้าวงการนะคะ
แม่ครับใหญ่ไหมครับใหญ่
<laughs> ผู้ชักพาเข้าวงการนะคะขอบคุณนะคะ
ครับใหญ่ อะไรวะ หรอ ออกมา
นะ
ในห้องแล้วเนาะ
นี่ก็ ความวุ่นวายของเรา
โอ้โหโทรศัพท์มาเปื้อนทั้งนั้นเลยไอแพดอะโคนยายเช็ด
นี่นะคะ อันนี้คือคือความวุ่นวายของ
รู้ไหม
ความวุ่นวายของเจ้าของรีสอร์ทนะคะเจ้าของรีสอร์ทจะเยอะค่ะเจ้าของรีสอร์ทประมาณยี่สิบคนนะคะ ก็จะวุ่นวายนิดนึง นี่นะคะ จะพาชม ชม ชมวิวกลางคืนนะคะ อาจจะวุ่นวายนิดนึงวันนี้พอดีแขก แขกแขกเขาออกไป หา อ่ารับประทานอาหารข้างนอกนะคะเราก็เลยเสียงดังเสียงดังนิดนึงแต่ นะคะเราก็จะให้ดู ความวุ่นวายเนี่ยไม่ได้เกิดจากใครเลยนะคะเกิดจาก เจ้าของเจ้าของรีสอร์ททั้งนั้นเลย วุ่นวาย นี่นะคะ ห้องนี้จะมีคนพักนะคะที่เปิดไฟไว้ ที่นี่น้ำไฟ น้ำก็ต้องซื้อเข้ามานะคะแล้วก็ไฟ ทุกอย่างเพราะว่าเราอยู่บนเกาะ ค่าใช้จ่ายมันจะสูงเรื่องอาจจะต้องไม่ได้เปิดไฟสว่างมาก แต่ก็เราก็ไม่ได้ปิดจนมืดจนน่ากลัวจนเดินไม่ได้นะคะพอดีเดินมามุมมุมนี้ก็เลยจะมืดไปหน่อย อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะซึ่งอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ต้องขอซ่อมบันไดก่อนเดี๋ยวซ่อมบันไดเสร็จแล้วขึ้นไปชมวิวได้ยังไงมีโอกาสจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่รู้จักกันนะคะ หรือไม่รู้จักกันเป็นเพื่อนกันทางโซเชียลทาง Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะคะ เอ่อ ที่เราโพสต์ณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ เราทำมาหากินนะคะ อาจจะโพสต์เยอะหน่อยโพสต์ค่ะนู่นนี่นั่นพอดีมันเป็นรีสอร์ทเราต้องหาลูกค้าเข้าพักทุกวันนะคะ ต้องทำ โฆษณาให้คนรู้จักเราเยอะๆ เพราะเราเพิ่งทำได้เข้าเดือนที่สอง เข้าเดือนที่สองนะคะ ก็พอยังพอก็อยู่ได้นะคะ แต่ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ยังไงขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามาชมมาฟังความ มาฟังความวุ่นวายของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ มีอะไรมาเที่ยวฝั่งพัทยาชลบุรีข้ามมาเที่ยวเกาะล้านดูนะคะ นึกถึงณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ คนนครปฐมนะคะ ยังไงทักทายได้ โทรเข้ามาคุย โทรเข้ามาจองบอกคนนครปฐม หรือคนจังหวัดอื่นๆ เรายินดีต้อนรับหมดค่ะ ทุก ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย เมืองไทย เมืองนอกเรารับหมดนะคะ ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านคิดถึงณดาเกาะล้านรีสอร์ทด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะไป อ่า จะพยายามตื่นแต่เช้านะคะ จะไปไลฟ์ตรงจุดชมวิว หาดตะแหวนนะคะ ถือมันสวยมาก เดี๋ยวเช้าจะรีบไปแต่เช้า ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ถ้ายังไงอย่าลืมณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ คนนครปฐมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ